และเราก็มาถึงที่ห้างทากาชิยาม่านะคะ ประเด็นคือเราอยากกินชานมไข่มุก แล้วก็อยากลองยี่ห้อที่ชื่อว่ากงชานะคะ
เรามากงชาตามรีวิว ตามล่าหากงชานะจ๊ะ หกหมื่นดอง กงชา สามหมื่นนะ อันนี้นะ อืม อร่อย น้ำเปล่าหนึ่งหมื่นดอง
Này bán sao hả?